มี 123 ประเทศเนี่ยเขาลงนามกับทางด้านสหประชาชาติไปแล้วในการที่จะเลิกใช้เลิกผลิต cluster bomb เนี่ยนะครับมันเป็นระเบิดหนึ่งลูกคุณผู้ชมนี่คือระเบิดหนึ่งลูกระเบิดหนึ่งลูกเนี้ย ข้างในเนี่ยมันจะมีลูกเล็กๆเนี่ยอีกเป็นร้อยลูกเป็นร้อยลูกเลยบรรจุอยู่พอมันลงมาบึ้มเนี่ยมันจะกระจายไป
บรรจุอยู่ เป็นดาวกระจายเลยเนาะ
เพราะ ใช่ครับพอมันกระจายไปเนี่ยมันจะมีลูกที่มันระเบิดมันก็จบไป
ค่ะ
กับลูกที่ไม่ระเบิดพอลูกที่ไม่ระเบิดเนี่ยมันก็จะฝังดินอยู่นะครับมันก็ไม่รู้แหละไม่รู้อีกกี่ปีมันถึงจะไปคนไปขุดเจอปุ๊บระเบิดตุ้มขึ้นมาเสียชีวิตซึ่งหลายฝ่ายนั้นเนี่ยก็มองว่าไอ้ตัว cluster bomb เนี่ย สิ่งที่เขาวิจัยมาแล้วเขาเจอมาแล้วก็คือว่ามันด้านเยอะเปอร์เซ็นต์การด้านมันสูง
ก็คือถ้าตกแล้วไม่ได้ระเบิดเลย
ถูกต้องพอมันด้านสูงเนี่ยมันโอกาสที่มันจะถูกฝังถูกทิ้งเอาไว้แบบนั้นเนี่ยมันมีเยอะแล้วจะทำให้ประชาชนพลเรือนเนี่ยมาเจอกับระเบิดเหล่านี้มันก็เลยทำให้เกิดการบาดเจ็บและก็เสียชีวิตทีนี้เนี่ยหลายประเทศเนี่ยก็ออกมาค้านนะอังกฤษก็ค้านนะครับเยอรมนีก็ค้านแคนาดาเนี่ยเป็นเพื่อนรักเนี่ยกับสหรัฐอเมริกาก็ค้านนะครับในการที่จะใช้ cluster bomb ฝั่งรัสเซียเนี่ยบอกคุณใช้ใช่ไหมถ้าคุณใช้เราใช้นะเราก็มีเก็บเอาไว้คลัสเตอร์
ค่ะ แต่แค่ไม่ใช้เท่านั้นเอง
คือที่ผ่านมาเนี่ยสหรัฐยูเครนแล้วก็รัสเซียเนี่ยเขาไม่ได้ลงนามในสนธิสัญญานี้
ค่ะ
สามชาตินี้ไม่ได้ลงนามดังนั้นเมื่อไม่ได้ลงนามเนี่ยอาจจะบอกว่าเฮ้ยฉันใช้ได้อะฉันไม่ได้ลงนามนี่อะไรประมาณนี้นะครับในขณะที่ฝากฝั่งรัสเซียบอกเอ๊ะไอ้กลยุทธ์ของสหรัฐเนี่ยที่บอกว่าจะเอา cluster bomb เนี่ยให้กับยูเครนนี่แหละนี่คือความพ่ายแพ้นี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นชัดว่าวันนี้นาโต้เองสหรัฐเองยูเครนเองนั้นเนี่ยหมดหนทางสู้รัสเซียละ
ค่ะเพราะว่าตัวของมาเรีย ซาคาโรวาโฆษกกระทรวงต่างประเทศของรัสเซียก็บอกว่าการที่ทำแบบนี้ถือว่าทั้งสหรัฐเนี่ยเป็นการพ่ายแพ้สงครามในยูเครนแล้วนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยรัสเซียก็บอกว่ามันเป็นการกระทำที่สิ้นหวังแล้วก็แสดงให้เห็นถึงความอ่อนแอที่อยู่ฉากหลังความล้มเหลวในครั้งนี้ก็ต้องไปขุดยุทโธปกรณ์เก่าๆเอามาให้แล้วทีนี้นะคะทางรัสเซียก็บอกว่ายิ่งการที่สหรัฐจะมอบกับยูเครนแบบนี้จะยิ่งกระตุ้นถ้าเกิดว่ามอบให้รัสเซียก็ใช้ได้เหมือนกัน
ครับ ก็นี่ไงนี่เลยเป็นที่มาของประเด็นของเราวันนี้ไง
ใช่
ว่าสหรัฐนาโต้เนี่ยกำลังพ่ายสงครามยูเครนพ่ายเพราะนี่ไงรัสเซียบอกคุณเนี่ยต้องไปขุดของเก่ามาให้เขาแล้วนะ
ค่ะ
ของเก่าขนาดไหนเนี่ยคุณผู้ชมครับพอมีข่าวว่าจะมีการส่ง cluster bomb ให้กับทางด้านยูเครนเนี่ยปรากฏว่าสถานีวิทยุสากลแห่งประเทศจีนภาคภาษาลาวเนี่ยเขาไปขุดประวัติมาเลยนะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเคยใช้ cluster bomb ในประเทศลาวเนี่ยจนทำให้เกิดการสูญเสียอยู่จนทุกวันนี้มันยังรื้อยังขุดไม่หมดเลย
แล้วก็บอกว่าใช้เวลาน่าจะสัก60กว่าปีได้นะคะที่มีการวางแผนกันไว้ว่าน่าจะเคลียร์ออกได้หมดแต่ทีนี้ทางสถานีวิทยุสากลแห่งประเทศจีนภาคภาษาลาวเนี่ยก็เลยมีการย้อนบทเรียนให้ดูค่ะถ้าไปดูในรายละเอียดนะคะคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่ารายงานผลกระทบจากการที่สหรัฐใช้ตัว
ครับ
cluster bomb นี้ค่ะทิ้งลงในลาวช่วงสงครามอินโดจีนนะคะปี 2503 ถึง 2513 บอกว่าตอนนี้ผลกระทบยังส่งต่อถึงชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน รวมถึงเศรษฐกิจของลาวมาถึงปัจจุบันนี้ด้วย โดยที่ใช้ชื่อบทความนี้ค่ะว่าระเบิดลูกหว่านที่อเมริกาทิ้งลงมาในลาว ยังคงมีผลกระทบถึงปัจจุบันพอมาถอดบทเรียนนี้ดูแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าตอนที่ในบทความนี้เขียนไว้ว่าแขวงเชียงขวางเนี่ยเป็นที่มั่นทางประวัติศาสตร์เก่าแก่ มีชายแดนติดกับเวียดนาม แล้วก็เป็นพื้นที่ต้นทางของเส้นทางโฮจิมินห์
ครับ
เสร็จแล้วตอนนั้นนะคะมีสิ่งก่อสร้างเนี่ยถูกทำลายจนนับไม่ถ้วน ประชาชนก็ไร้ที่อยู่อาศัย บ้านต่างๆ ก็พังหมดนะคะสาบสูญไปจากแผนที่ เพราะว่าได้รับผลกระทบร้ายแรงที่สุดจากสงครามลับของกองทัพสหรัฐนี่แหละค่ะ แต่ทีเนี้ยระเบิดที่ยังไม่ทำงานที่ยังตกค้างอยู่ในลาว เป็นภัยข่มขู่อย่างร้ายแรงต่อการทำเกษตรกรรมนะคะ โดยเฉพาะชาวไร่ชาวนาแต่ละปีเนี่ยพอไปขุดทีหนึ่งพอระเบิดตุ้มขึ้นมาก็กลายเป็นว่าเสียชีวิต
ก็เสียชีวิต ซึ่งล่าสุดนั้นเนี่ยครับข้อมูลจากโครงการเก็บกู้ระเบิดลาวเนี่ยบอกว่าช่วงสงครามอินโดจีนเนี่ยนะ ประเทศสหรัฐอเมริกานั้นทิ้งระเบิดลงมาหนักที่สุดที่ประเทศลาวเนี่ยนะครับเขาเฉลี่ยแบบนี้เขาบอกว่ากองทัพสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยครับทิ้งระเบิดใส่ดินแดนของลาวเนี่ย 580,000 เที่ยว
โอ
เฉลี่ยทุก8นาทีต้องมีเครื่องบินไปทิ้งระเบิด1เที่ยวตลอด24ชั่วโมงต่อเนื่องกันเป็นเวลา9ปี
้ ค่ะ
เขาบอกว่าระเบิดที่ถูกทิ้งในลาวนั้นเนี่ยมีมากกว่า2ล้านตันแล้วระเบิดส่วนใหญ่ที่ใช้เนี่ยอย่างที่บอกคือระเบิดพวงนี่แหละไอ้
อ่า
cluster bomb นี่แหละนะครับจำนวนประชากรในลาวนั้นเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยมีอยู่1ล้านคนแต่ระเบิดที่ถูกทิ้งลงไปนั้นเนี่ยมากถึง270ล้านลูก คุณผู้ชม
อืม
ซึ่งปัจจุบันเขาบอกว่าคาดว่าเนี่ยนะครับยังมีอยู่ประมาณอีก80ล้านลูกที่ยังไม่ได้เก็บกู้จากในประเทศลาวครอบคลุมพื้นที่กว่า
ค่ะ
87,000 ตารางกิโลเมตรไอ้นี่คือสถานีวิทยุเนี่ยนะครับ สากลแห่งประเทศจีนภาคภาษาลาวที่เขาออกมารายงานทีนี้เนี่ย ทางด้านกระทรวงต่างประเทศของลาวเองเนี่ยก็พูดถึงเรื่องนี้ออกเป็นแถลงการเลยนะ
ค่ะ โดยที่ในแถลงการจากกระทรวงต่างประเทศของลาวนะคะก็ออกแถลงการเกี่ยวกับท่าทีนี้ค่ะโดยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่จะใช้ cluster bomb แบบนี้นะคะลาวเนี่ยเคยได้รับผลกระทบมากที่สุดจากระเบิดลูกหว่านในฐานะที่เป็นรัฐภาคีด้วยแล้วก็ส่วนที่สัญญาว่าด้วยการยกเลิกการใช้ระเบิดลูกหว่านหรือว่า cluster bomb เนี่ยสปป.ลาวเองก็แสดงความเป็นห่วงกับการประกาศนี้แล้วก็เสี่ยงที่จะถูกนำมาใช้อีกแล้วบอกว่าผ่านมากว่า5ทศวรรษยังไม่สามารถที่จะลบความทรงจำหรือว่าลบการสูญเสียในกรณีนั้นที่เกิดขึ้นได้นะคะแล้วก็ทุกวันนี้ยังต้องตามแก้กันอยู่ตามแก้ตามเก็บกันไม่รู้จบเลยนะคะ
ครับ ครับคือลาวนี้เขาก็ยืนยันนะครับว่าประเทศเขาเนี่ยได้รับผลกระทบได้รับผลพวงจากระเบิด cluster bomb จากสหรัฐอเมริกาเนี่ยครับมายาวนานกว่า55ทศวรรษก็คือกว่า50ปีเนี่ย
ค่ะ
มันยังไม่จบเลยนะวันนี้คุณอยากจะส่งให้ยูเครนแล้วไปให้ยูเครนใช้ มันจะเกิดผลพวงแบบนี้ไปกับประชาชนคนยูเครนอีกกี่ปีล่ะ
บทเรียนมีให้เห็น
บทเรียนมีให้เห็นไม่ใช่เฉพาะจีนไม่ใช่เฉพาะลาวที่ออกมาคัดค้านเรื่องนี้ล่าสุดนั้นสมเด็จฮุนเซนซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเนี่ยก็พูดถึงประเด็นนี้เช่นเดียวกันครับ
โดยที่ออกมาทวิตข้อความนะคะบอกว่าอยากจะวิงวอนไปยังสหรัฐเลยค่ะไปยังโจไบเดนเลยในฐานะคนที่เป็นคนจัดหา cluster bomb ที่จะมอบให้กับทางยูเครนบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่าใช้ cluster bomb ในสงครามเลยเพราะเหยื่อที่แท้จริงคือชาวยูเครน
ครับ
เนี่ยค่ะ
คือชาวยูเครนจะได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้นอกจากนั้นเนี่ยครับยังมีประเทศอื่นๆนะครับที่ออกมาแถลงไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้อย่างรัฐมนตรีต่างประเทศของเกาหลีเหนือนะครับเธอก็ออกมาบอกเหมือนกันว่าการกระทำของสหรัฐอเมริกาการกระทำของโจไบเดนนั้นเนี่ยแบบนี้นี่คือเรียกว่าก่ออาชญากรรมได้เลยนะ
ค่ะ
เป็นการก่ออาชญากรรมเพราะอะไรเพราะมันไม่ได้ไป เจอแต่ทหารนะที่จะเจอเรื่องของ cluster bomb เนี่ย สงครามจบอย่างที่บอกลาวเจอมาแล้ว50 ปียังไม่จบเลย
ใช่
ประชาชนเหล่านั้นเนี่ย50 ปีที่แล้วเนี่ยบางคนยังไม่เกิดเลยนะ
ค่ะ
ฮะยังไม่รู้เลยว่าเกิดสงครามในประเทศตัวเองแต่วันนี้ต้องมาโดนระเบิด cluster bomb ที่มันฝังอยู่ในดินเนี่ยคุณผู้ชมไปทำไร่ทำนาขุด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 เอาตุ้มตาย
เหมือนตอนนั้นที่เราคุยกับอดีตท่านทูตใช่ไหมคะที่บอกว่ามันมีถ้าจำไม่ผิดน่าจะชื่อว่าวอพาเดียม
ใช่ ครับ
ก็คือเหมือนว่ายิ่งถ้าเกิดบินไปทิ้งเนี่ยกลับมาก็ได้รางวัล
ก็จะทำเป็นแบบนั้น
ยิ่งออกไปได้ถี่ก็จะยิ่งได้รางวัลเยอะ
ก็เลยทำให้มีนักบินของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยวนทำเที่ยวบินเนี่ยทุกๆ8 นาทีก็จะมี1เที่ยวเอาระเบิดไปทิ้งคือต้องตั้งใจเนี่ยคือจะไปทิ้งใส่เวียดนามแต่ว่ากลัวว่าถ้าเข้าไปเขตเวียดนามก็ถูกยิงตกก็เลยเอาไปโยนทิ้งไว้ในลาว
ค่ะ อืม ใช่ ก่อนถึงไง
ก่อนถึงเวียดนามกลายเป็นว่าลาวนั้นเนี่ยครับได้รับผล กรรมจากสิ่งที่ไม่ใช่ผลกรรมหรอกได้รับผลจากการกระทำของสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งวันนี้เนี่ยสหรัฐอเมริกาโดยประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นบอกว่าจะส่งระเบิด
ค่ะ
cluster bomb ระเบิดพวงเหล่านี้ให้กับยูเครนใช้เพื่อตอบโต้รัสเซียแต่การใช้ตอบโต้รัสเซียนั้นอย่าลืมนะครับว่าเป็นพื้นที่ที่รัสเซียยึดครองซึ่งพื้นที่เหล่านั้นคือพื้นที่ของยูเครน
ค่ะ
แล้ววันหนึ่งถ้าสงครามจบนะครับและมีการเกิดการคืนพื้นที่กันถามว่าใครจะไปอยู่ในนั้นก็คือประชาชนคนยูเครน
คนทำสงครามแล้วก็จบไป
ใช่ทหารเนี่ยก็เลิกแล้วต่อกันแต่ประชาชนที่กลับเข้าไปอยู่ในบ้านเรือนในพื้นที่ของตัวเองจะได้รับผลกระทบในระยะยาวดังนั้นตรงนี้เองครับรัสเซียก็บอกว่านี่คือความพ่ายแพ้ของนาโต้ความพ่ายแพ้ของสหรัฐอเมริกาต่อสถานการณ์การสู้รบในครั้งนี้เพราะวันนี้เนี่ยคุณนั้นเนี่ยกำลังจะก่ออาชญากรรมครั้งใหญ่ด้วยการส่ง cluster bomb ให้กับยูเครนครับ
ทั้งหมดนี้คือผ่าประเด็นโลกสุดสัปดาห์ที่นำมาฝากในวันนี้นะคะมาพบกันได้ใหม่ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 18:30 น.วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store